ค่ะซึ่งก็ยังมีค่าอื่นๆแล้วนะพี่เบาเกลียงเดี๋ยวเราไปแลในเรื่องของการย้ายจังหวัดการปฏิบัติหน้าที่อะไรแบบนี้กันมั่ง
นะครับไปแล่ในเรื่องของเมื่อแรแต่ว่าเนี่ยต้องบอกว่ามีการประชุมครม.นัดพิเศษนะครับเอาจริงๆครม.เนี่ยประชุมวันอังคารเมื่อไรแต่ว่าวันจันทร์เนื่องจากท่านนายกต้องเดินทางไปภารกิจที่ต่างประเทศนะครับก็มีออกมาที่ครม.ออกมามากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องสำคัญนะครับนั่นคือผู้บริหารบ้านเมืองก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดและอธิบดีต่างๆนะครับโดยนายชัยวัชรงค์ครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแกได้เปิดเผยหลังประชุมครม.นะครับว่าครม.มีมติแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงสังกัดกระทรวงมหาดไทยจำนวนทั้งเม็ดเนี่ย24
อืม อืม
รายนะครับมีตำแหน่งสำคัญนะครับเช่นว่านายชำนาญวิทย์เตรัตน์นะครับพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดตากเนี่ยมาดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนายอัศสิทธิ์สัมพันธรัตน์นะครับพ้นจากอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนมาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครองนะครับนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมพ้นจากตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยมาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนายชัยวัฒน์จุนทิระพงศ์นะครับพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์มาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายซุปกิน เวงชินนะครับพ้นจากตำแหน่งผู้ตรวจมหาดไทยเนี่ยมาเป็นผู้ว่านครนายกเป็นต้นนะครับในส่วนภาคใต้นี่ยกย้ายกันมากเลยนะครับน้องยิ่งออมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดระนองนะครับนายสักระกปินละการเนี่ยพ้นจากผู้ว่าระนองนะครับไปเป็น
ค่ะ
มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็มีนายพ้น ดำธรรมนะคะนี่ท่านก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะนายบัญชาชวรินทร์ค่ะพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายเจษฎาจิตรัตน์ค่ะพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายพิริยาชันธดีล็อกค่ะพ้นจากตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงค่ะแล้วก็มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและก็นายสุภสิทธิ์กเจริญยศค่ะพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับตั้งแต่วันที่1ตุลาคมนะครับก็คือ30กันยาเนี่ยผู้ว่าเกษียณหลายจังหวัดนะครับก็มีการยกย้ายแต่งตั้งกันสำหรับผู้ว่าของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านเจษฎาจิตรัตน์เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เดิมเนี่ยท่านก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับพื้นเพเดิมเนี่ยท่านเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำงานในสายปกครองในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มายาวนานครับเคยเป็นนายอำเภอสุไหงโกลกนายอำเภอบาโจะนายอำเภอศรีสาครนายอำเภอระแหะนะครับนราธิวาสนายอำเภอรัตภูมิแล้วก็นายอำเภอเมืองสงขลาก่อนจะขยับสู่ปลัดจังหวัดยะลา แล้วก็ขยับสู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เพียง1 ปีครับ
ค่ะ
ก็ได้มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่นะครับก่อนจะมาเกษียณอายุราชการนะครับถือว่าปีสุดท้ายแล้วแหละนะครับที่บ้านเกิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในตำแหน่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเริ่มแต่วันที่1
อืม
ตุลาคมนี้ท่านเองก็มีเป็นพื้นเพชาวอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อืม นั่นก็คือในเรื่องของการยกย้ายการปฏิบัติหน้าที่นั่นเองนะคะ
ครับ